บานกระทุ้งอ่ะจะมีแค่อย่างนี้
ครับ
แต่ของช่างหนึ่ง
คือผมให้รับกันข้างหน้าไง
มีบานฟิกให้ด้วย
ใช่ครับคือมันในแบบมันไม่มีหรอกแต่ที่ผมว่า เห็นมันทำผิดไปแล้วเนาะผมก็เอาทำให้เหมือนข้างหน้าไปเลยกันระดับเท่ากัน
โอ้ท่านผู้ชมแล้วก็นี่มีพระด้วยนะ
ครับ ครับ
ปลั๊กไฟมีให้3จุดที่สำคัญบานนี้ทำไมมันใหญ่โอเวอร์จังอะช่างเนี่ย 400,000เองนะ
ใช่ครับ ก็
สวัสดีนะครับ พบกับบูมเอ๋รีวิวบ้านนะครับทาง YouTube Facebook TikTok นะครับวันนี้นะฮะน้องบูมอยู่ที่ไหนอำเภออะไรจังหวัดอะไรบ้านหลังนี้ผมบอกเลยด้านหลังของท่านผู้ชมเนี่ย400,000 บาท โมไหมครับไม่ได้โมเพราะว่าช่างยืนอยู่ตรงนี้แล้วตัวเป็นๆเลยนะครับเราจะให้ช่างมารีวิวด้วยนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ช่างชื่ออะไรครับผม
ชื่อช่างหนึ่งครับ
ช่างหนึ่งวันนี้เราอยู่ที่อำเภออะไรจังหวัดอะไรกันครับ
วังจันทร์ครับ จังหวัดระยอง
จังหวัดระยอง ช่างหนึ่งมาสร้างบ้านด้านหลังนี้ในราคาที่ผมบอกไปต้นคลิปเมื่อกี้เท่าไหร่
400,000ครับ
จริงๆใช่ไหมเป็นคอนเทนต์ไหมผมถามก่อน
จริงครับ ไม่เทนครับ
คือ
ไม่มีเทน
ผมมีเงิน400,000ผมจะได้แบบนี้เลย
ใช่ครับ
นะครับรายละเอียดเดี๋ยวเราค่อยไปคุยกัน
ใช่ครับก็อย่าง
ถ้าครับ
ครับก็อย่างที่ผมบอกครับ จะให้ผมไปไกลๆแล้วสร้างหลังค่านี้ผมไปไม่ได้แต่ใกล้ๆโอเค
ใกล้ๆเท่ากับช่างหนึ่งเป็นคนระยองเหรอ
สมมติอยู่ระยองผมอยู่ชลนะมันสร้างระยองอย่างเงี้ยผมยังพอทำไปหาทำให้ได้แต่
อ๋อช่างหนึ่งเป็นคนชลบุรี
ใช่ครับ
ก็คือมาสร้างใกล้ๆที่บ้านเราอยู่เนี่ยได้
ใช่ครับใช่ครับ
นะครับช่างหนึ่งรับสร้างที่ไหนบ้างถ้าอย่างเงี้ยโอ้ยเห็น400,000นะผมจะต้องการเบอร์แล้ว
คือถ้าเอาอย่างนี้ว่าถ้าสร้างหลังเดียวไม่มีอะไรงานเพิ่มนะผมก็ ระยองชลบุรีฉะเชิงเทรา
ถ้า400,000อย่างเงี้ยได้ภาคอีสานไปไหมคนดูเนี่ยภาคอีสานเขาจะชอบเยอะเลยนะเนี่ย
ครับ คือ ถ้าอีสานเนี่ยคือถ้าผมไปเดียวหลังเดียวโดดๆคงไปไม่ไหวค่าใช้จ่ายมันไม่คุ้มค่า
ครับ
ครับ
นี่ฮะถ้าสนใจเบอร์ช่างหนึ่งเบอร์อะไร
0961707544
แล้วเดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดกันอีกมุมนะครับ พี่ๆคุณผู้ชมครับ ผมมาอยู่ทางด้านขวาของบ้านนะครับหรือว่าทางด้านซ้ายมือของพี่ๆนะช่างหนึ่งผมถามหน่อยขนาดหน้ากว้างยาวเนี่ยมีขนาดเท่าไหร่ครับ
หน้ากว้าง6เมตรนะครับลึก5เมตร
พื้นที่ใช้สอยเท่าไหร่ครับ
30ตารางเมตรครับ
ราคา
400,000ครับ
400,000 บาทเริ่มต้นก่อนเลยเริ่มต้นที่ฐานรากกันก่อนนะตรงนี้ก็คือมีคานมี footing ทั้งหมดใช่ไหมฮะ
ใช่ครับครับใช่ครับ
ครับคานนี่คือขนาดเท่าไหร่ฮะ
คาน15 40
ครับแล้วในส่วนของหลังคานี่เป็นหลังคาอะไรครับ
ติดฉนวน PE
ติดฉนวน PE
ใช่ครับ
นะฮะเป็นหลังคาเมทัลชีต
ครับ
ในส่วนของผนังครับผนังเราให้เป็นผนังอะไร
อิฐมันเบา
อิฐมวลเบาแล้วเสาอะครับเราให้เป็นเสาอะไร
เสาหน้า6ครับ15 คูณ 15
เป็นเสาหล่อหรือเสาสำเร็จรูป
เสาเทครับ
เสาหล่อนะฮะท่านผู้ชมในราคา 400,000 บาทเสาหล่อนะครับที่สำคัญนะฮะ ตกแต่งโชว์ได้แบบนี้เลย
ใช่ครับ
ในราคา 400,000 ผมถามนิดนึงช่างหนึ่งประตูหน้าต่างให้เป็นสำเร็จรูปหรือสั่งตัด
สั่งตัดอย่างเดียวครับผมบอกแล้วว่าผมสั่งตัดทุกหลัง <laughs> ไม่มีสำเร็จ
แล้วสีผมถามหน่อย
ก็เลือกได้เลย
เป็นของยี่ห้ออะไรก็ได้ครับ
ใช่ครับในเขตที่ผมบอกไว้
เกรดยังไงช่างหนึ่งมาอยู่ตรงนี้หน่อย
อ่า
เกรดยังไงที่ช่างหนึ่งจะบอก
มันจะมีเกรด5 ปี8 ปี10 ปี15 ปีอันนี้ก็มันเกรดประมาณ5 ปีหรือ8
อ่ะ
ปีเนี่ย
สมมุติผมเลือกเกรด5ปีเนี่ยยี่ห้ออะไรก็ได้
ใช่ครับ
TOA หรืออะไรที่แพงๆอ่ะแต่มันอยู่ใน5ปีได้หมดเลย
ครับ ได้หมดเลย
เฮ้ยท่านผู้ชม
กึ่งเงาด้วยนะครับไม่ใช่สีด้าน
ก็คือเป็นสีกึ่งเงาด้วยเช็ดล้างออกได้
ใช่ครับ ใช่ครับ
นะครับเราเลือกสีได้นะในราคา 400,000 บาทนะครับ
ใช่ครับ
ไล่เรียงกันมาอ่ะ
แต่อย่างเงี้ยเขาก็เลือกสีของเขาสีเหลือง
อ๋อสีเหลืองก็คืออันนี้เจ้าของบ้านเขาเลือกเองทั้งหมด
ใช่ครับ
นะครับเดี๋ยวผมขอขึ้นไปก่อนนะครับบันไดท่านผู้ชมบันไดขึ้นตัวบ้านเนี่ย3ขั้นช่างหนึ่ง
ครับ
เรายืนอยู่กันด้านบนเนี่ยแล้วไปถึงพื้นเนี่ยตรงเนี้ยขนาดเท่าไหร่ช่างความสูง
ถ้าเอาตัวนี้แหละครับ
ครับ
ตัวนี้มันจะอยู่ประมาณ40
40 เซน นะครับตัวบ้านความสูง40
ใช่ครับ
เซนท่านผู้ชมผม
แต่พื้นดินอ่ะ40หรือ45เนี่ยน่าจะ45ถ้ารวมปูกระเบื้องเสร็จแล้วก็45
อ่ะ45 ในตัวบ้าน
เพราะคานมัน40 เซนอยู่แล้ว
ในตัวบ้านอีก5 เซนก็ประมาณ50 เซนผมยืนอยู่ตรงตัวบ้านเนี่ยรู้สึกมีความเย็นเพราะว่าบ้านสูง
ใช่ครับ ครับ
เราไม่รู้สึกเหมือนว่ายืนอยู่ที่พื้น
ครับ
นะครับเข้ามาทางด้านนี้ก็จะเป็นอันนี้เป็นอะไรครับเนี่ย
เสาโชว์เลยครับ
เสาโชว์เป็นกระเบื้องฮะ
ใช่ครับกระเบื้องลายหิน
กระเบื้องลายหินนะครับท่านผู้ชมมีไฟนะครับไฟกริ่งด้านหน้าเนี่ย
ใช่ครับ ครับ สามสองดวง
ส องดวง
ครับ
นะครับสวยมากแล้วก็มีไฟ LED หลังนี้อาจจะไม่ได้เปิดไฟให้ชมนะเพราะว่าไฟอ่ะพี่เขายังไม่ได้ต่อนะฮะก็เอาง่ายๆเรามีงบ 400,000 บาทอ่ะเราได้บ้านแบบนี้แล้วนะครับช่างหนึ่ง
ครับ
ประตูหน้าต่างคือได้แบบนี้เลย
ใช่ครับ
ในงบ 400,000
ใช่ครับ
เป็นสั่งตัดเหมือนกัน
ใช่ครับ
บานฟิกด้านบน3บาน
ใช่ครับ
เปิดช่างหนึ่งเปิดอีกด้านหนึ่งให้ผมชม คือประตูเนี่ยเปิดออกไปสไลด์ซ้ายขวา
ใช่ครับ
นะครับราคาก็จะแพงกว่าที่เปิดได้ด้านทีละด้าน
ใช่ครับ
นะฮะ 400,000 บาทพี่ๆได้แบบนี้ถามว่าทำไมถึงพูดจังว่า 400,000 บาทก็คือได้คุณภาพแบบนี้นะฮะ ช่างหนึ่งต่อมานะครับ เราจะเข้ามาดูด้านในกัน นะเข้ามาปุ๊บเนี่ยผมมองปลั๊กไฟใช้สอยก่อนนะ3จุด ตรงนี้ประกอบไปด้วยอะไรบ้างช่างเรามายืนอยู่กันตรงนี้แล้ว
ตรงนี้เป็นห้องโถงนะครับ
มีห้องโถง มีห้องอะไรครับ
ห้องนอนแล้วห้องน้ำ
ก็คือมี3ห้อง
ใช่ครับ
นะครับพื้นที่ใช้สอย
30 ตารางเมตร
30 ตารางเมตรในงบ 400,000 บาท
ใช่ครับปลั๊กมี4 จุดนะหนึ่งสองสามสี่
ปลั๊กมี4จุดท่านผู้ชมมีไฟ LED ด้านบนให้4ดวง
แล้วก็ซาลาเปา
ซาลาเปา1ดวงทางด้านนะครับขวามือของท่านผู้ชมเนี่ยจะมีหน้าต่าง
ใช่ครับ
บานเลื่อนสไลด์2บานช่างหนึ่งลองเปิดบานนี้หน่อย ทำไมใหญ่จังอะช่าง
ก็ ผมดูว่ามันน่าจะ ออกแนวแบบแนวไหนเอาแบบเดิมๆมันก็ แบบเสมือนกันอย่างเงี้ยแบบเดิมๆผมว่ามันก็ไม่มีมิติไง
ท่านผู้ชมแล้วที่ช่างหนึ่งบอกว่าถ้าช่างหนึ่งมีหน้างานอยู่ใกล้ๆหลังอย่างนี้เราก็รับเหมือนกัน
ใช่ครับ
สมมุติมีหน้างานตอนนี้มีหน้างานภาคอีสานมีหน้างานอยู่ที่ไหน
ตอนนี้อยู่ชัยภูมิจังหวัดเดียวครับ
ชัยภูมิแต่ถ้าคุณอยู่ในอำเภอนั้น
อยู่ในจังหวัดชัยภูมิก็ได้ครับพออยู่อำเภออื่นก็ได้ก็จะไปสร้างให้ได้
หรือว่าช่างหนึ่งไปสร้างบ้านหลังใหญ่ๆที่จังหวัดภาคอีสานหรือว่าภาคไหน
จังหวัดไหนก็ได้ครับถ้า
แต่ถ้าคุณอยู่จังหวัดนั้น
อยู่ใกล้ๆกัน ใกล้ๆกันหรือว่าข้ามจังหวัดก็ได้แต่มันเดินทางไม่ไกลมากเราก็สามารถไปทำได้
ไปทำให้ได้
ใช่ครับ
ท่านผู้ชมในงบ 400,000 บาทกระเบื้องได้แบบนี้เลยนะ
ใช่ครับ
ชัวร์ปะเนี่ยช่าง
ชัวร์ครับ
เดี๋ยวเวลาช่างหนูอยู่ชัยภูมิพอดีหนูอยากได้ตามวิดีโอเลยอ่ะได้ใช่ไหม
ใช่ครับ
นี่นะฮะ
ก็คือมันก็กระเบื้องของจากที่ผมบอกผมก็ตามงบที่ผมตั้งไว้
ท่านผู้ชมหน้าต่างห้องโถงจัดไปเลย3บานนะครับแบบจุกๆสั่งตัดทั้งหมดแล้วก็เป็นบานใหญ่เหมือนใหญ่พิเศษนะครับบ้านผมบานแค่นี้
ครับ
ตู้คอน sumer ไฟตัวนี้ผมสูงประมาณสัก173ก็อาจจะเขย่งสักนิดนึง
ครับ
นะฮะนิดเดียวนะครับแต่ถ้าใครสูงวันนี้ก็ให้พี่ผู้ชาย
ตั้ง ใช่ครับ
กดปิดเปิดเอา
ไม่ก็ยืนบนโต๊ะเอายืนบนม้าเอา
ครับได้อิฐนี่คือเหมือนเดิมอิฐเหมือนเบานะครับเดี๋ยวขอเคาะหน่อย
มันเบาครับ ใช่
ก็ถือว่าแน่นอยู่นะฮะที่สำคัญด้านนี้ประตูแบบนี้เรามีมูลค่าให้เขาไหม อย่างนี้เท่าไหร่เนี่ยซื้อมาครับช่าง
บ้าน ถ้าผมจะไม่ผิด2,480
ก็คือลูกค้าเลือกประตูได้
ใช่ครับ
นะครับ ลูกบิดเนี่ยเป็นแบบเขาควาย
ใช่
สแตนเลสแบบนี้เลย
ใช่ครับ
นะครับแล้ววงกบอะครับเป็นวงกบอะไร
กบไม้
วงกบไม้เดี๋ยวผมขออนุญาตเปิดนำไปก่อนเลยนะ
ครับ
เปิดเข้ามา ท่านผู้ชม สิ่งแรกที่ผมสังเกตนะครับมีตัว stop ประตูนะฮะ อ๋อมันประมาณอย่างนี้โอเคคือเรียบร้อยมีให้ทุกหลัง
ครับ
จะถูกจะ400,000 500,000อะไรก็ให้หมด
ครับ
เข้ามาช่างหนึ่งขนาดเท่าไหร่ครับเนี่ยช่างหนึ่ง
3 คูณ 3ครับ
3 คูณ 3
อันนี้3 เมตรอันนี้3 เมตร 50
ครับหน้าต่าง4บานมุมนี้ก่อนเลย
ครับ
ผมขออนุญาตเปิดหน่อยนะ
จริงๆอันนี้มันสองบานช่างก็ทำผิดผมก็เลยเรียกเลยตามเลย
ไม่แต่ถ้า FC ผมโทรมาต้องให้ช่างทำผิดเหมือนเดิมไหม
<laughs> ก็ได้ครับไม่เป็นไร
ได้ใช่ไหม
คือที่มันช่องมันแคบมันดูไม่สวยไงแต่ถ้า
ท่านผู้ชม
คือถ้ามันตรงเนี้ย มันมาไอ้ตรงเนี้ยมันจะมีเป็นเอกระเบื้องลายหินใช่ไหมมันจะใหญ่ขึ้นดูแล้วมันจะสวยกว่า
ท่านผู้ชม คือเวลาเราอะหน้าต่างบานฟิกพวกเนี้ย
ครับ
ผมมาบ้านผมมาใช้หน้าต่างบานฟิกจะมีแค่นี้นะ
ครับ
แต่ตรงเนี้ยหน้าต่างบานผมขอโทษหน้าต่างบานกระทุ้งอะจะมีแค่อย่างนี้
ครับ
แต่ของช่างหนึ่ง
คือผมให้รับกันข้างหน้าไง
มีบานฟิกให้ด้วย
ใช่ครับคือมัน ในแบบมันไม่มีหรอกแต่ที่ผมว่า เห็นมันทำผิดไปแล้วเนาะผมว่าเอาทำให้เหมือนข้างหน้าไปเลยก็ระดับเท่ากัน
โอ้ท่านผู้ชมแล้วก็นี้มีพระด้วยนะ
ครับ ครับ
ปลั๊กไฟมีให้3จุดที่สำคัญบานนี้ทำไมมันใหญ่โอเวอร์จังอะช่างเนี่ย400,000เองนะ
ใช่ครับ ก็เหมือนหลังนี้ก็เหมือนนี่นะครับเพื่อมันมีมิติหน่อย
เพื่อการเป็นมิติ
ใช่ครับ
อุ้ยแต่งานเราผมมองดูแล้ว500,000ยังขายได้เลยนะแต่ช่างหนึ่งทำ400,000เอง
จริงจริง
ด้านบน
ใช่ครับ
ยังไม่จบนะครับด้านบนตรงนี้ให้เป็นฝ้าหลุมหลบนอก
ใช่ครับ
มีไฟ LED 4ดวง
ใช่ครับ
ซาลาเปา1ดวง
ใช่ครับตาม
ได้แบบนี้นะ
ใช่ตามหลักทุกหลังอ่ะผมจะให้ฝ้าแบบนี้หมดห้องผม
ครับอ๋อให้แบบนี้หมดเลย
ใช่ครับตำหลัก
นะครับต่อมาครับท่านผู้ชม เดี๋ยวเราจะไปดูกันอีกห้องหนึ่งถามว่าในงบ400,000แล้วขอห้องครัวต้องเพิ่มตังค์เท่าไหร่อ่ะช่าง
อะไรครับ
ถ้าผมอยากได้ห้องครัวด้วย
ก็มันต้องดูว่าห้องครัวเนี่ยคุณทำอะไรบ้างเนี่ยต้องคิดไม่ได้ต่างหาก
ช่างลองคิดให้ผมไหมถ้าผมแบบโง่อ่ะผมแบบไม่รู้อ่ะ
มันไม่ใช่คือว่าผมทำห้องครัวใช่ไหมเราจะก่อกั้นไหมหรือว่าซิงค์ยาวเท่าไหร่มันต้องรู้เราต้องรู้ขนาดด้วย
อ๋อ ในงบ400,000ผมมีห้องครัวด้วยไหมหรือว่าผมต้องเพิ่มตังค์อีกเท่าไหร่
อย่างนี้เลยครับอย่างนี้เลย
อ๋ออย่างนี้แต่ถ้าผมอยากได้ห้องครัวเราต้องเพิ่มตังค์ไหม
ครับ ถ้าคุณจะทำห้องครัวผมแนะนำว่าต่อข้างหลังดีกว่าในบ้านไม่เหมาะ
อ๋อต่อข้างหลัง
ใช่ครับหรือไม่ก็ทำเคาน์เตอร์เล็กๆเอาไว้ล้างจานชงกาแฟกินอย่างเงี้ยได้ครับ
ท่านผู้ชม อ๋อทำเคาน์เตอร์ได้ตรงนั้นก็เพิ่มอีกไม่เท่าไหร่
อย่างตรงเนี้ยมันเหมาะเป็นรีสอร์ทมากกว่า
ในงบ400,000บาทนะท่านผู้ชมแล้วก็ห้องสุดท้ายเป็นห้องอะไรครับเนี่ย
ห้องน้ำครับ
เป็นห้องน้ำเดี๋ยวให้ช่างหนึ่งพานำไปเลยนะ ห้องน้ำนะครับ
ใหญ่มากครับ
นี่ทำไมขนาดใหญ่โอ้แล้วพื้นกระเบื้องนี่คือแบบหยาบอะหยาบมากแบบอย่างหยาบอะ
คือผมไม่อยากให้มันลดลงมาแล้วมาซิกแซกซิกแซกซิกแซกเนี่ยให้จบแบบ วิ่งตรงมาทีเดียวเลย
ครับภายในห้องน้ำนะฮะท่านผู้ชมมีขนาดใหญ่มากขนาดกว้างยาวเท่าไหร่เนี่ยช่าง
นี่ยาว3 เมตรกว้าง1.50 เมตร
ยาว3 เมตรกว้าง1.50 เมตร
ครับ
มีฝักบัวอาบน้ำมีสายต่อเครื่องทำน้ำอุ่นไว้ให้
ใช่ครับ คือทำ ใช่ครับ
ชักโครกอันนี้เป็นทูพีซ
ครับใช่
นะครับมีอ่างล้างหน้ามีกระจกนะครับมีราวแขวนผ้าสแตนเลส
ใช่
รายละเอียดของนะครับบ้านโมเดิร์นหลังนี้หลังคา2 step นะแต่มองในรูปเหมือน3
ใช่ครับ
step เลยแล้วก็ด้านหลังเดี๋ยวผมขอดูด้านหลังก็คือออกไป
เนี่ย
นะครับ
เขาจะต่อครัวหลังบ้านอันนี้
อ๋อตัวนี้พี่เจ้าของบ้านจะต่อครัวหลังบ้านนะครับ
ใช่ครับ
ใครมีงบ 400,000นะครับอยู่ภาคกลางภาคตะวันออกภาคอีสานนะฮะกรุงเทพปริมณฑลลองโทรสอบถามช่างหนึ่งได้เพราะว่าถ้าช่างหนึ่งหน้างานเขาอยู่แถวไหนนะฮะอยู่ใกล้ๆกับจังหวัดที่เราอยู่หรือวิ่งไม่ไกลมากเนี่ยช่างหนึ่งก็ไปสร้างให้ได้ในงบ 400,000 บาท ก็คือเราแบบอยากให้ลูกค้ามีบ้านใช่ไหม
ใช่ครับ
นะครับใครสนใจติดต่อเบอร์ช่างได้ที่เบอร์อะไรครับ
0961707544ครับ
ครับงั้นขอบคุณมากๆนะครับ
ครับผม